ยายลวกผักขี้ริ้ว ลวกให้สุกเลยค่ะเครื่องยำเฮาก็มีพี่น้อง หอมแดง ยายก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พริก พริกป่น มะนาวแล้วก็พริกสดหั่นนะคะ ข้าวคั่วพี่น้องแล้วก็ต้นหอมผักชีอย่าง ยายสิพามาย่ำผักขี้ริ้วพี่น้อง เข้าก็มาลวกกันเลยย่ำแบบสุกพี่น้อง ยายลวกผักขี้ริ้ว ลวกให้สุกเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เครื่องยำเฮาก็มีพี่น้อง หอมแดง ยายก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พริก พริกป่น มะนาวแล้วก็พริกสดหั่นนะคะ ข้าวคั่วพี่น้องแล้วก็ต้นหอมผักชี เฮาล่อผักขี้ริ้วสุกพี่น้องยายก็สิมาปรุงเครื่องปรุงไว้ก่อนพี่น้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะพี่น้อง มีต้นหอม แล้วก็หอมแดงพริกป่น ใส่เครื่องลงไปเบิดสุยางสุแนวก่อนพี่น้องแล้วก็พริกสด ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว แล้วก็ ยายจะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ปลาร้าด้วยตามด้วยผงนัวนะคะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็น้ำปลานะคะ เขาต้องลวกให้มันสุกๆเด้พี่น้องผักขี้ริ้วยายกินดิบบ่ได้ยายบ่กล้ากินดิบ ยายก็จะใส่มะนาวลงไปเลย ใส่มะนาวให้เปรี้ยวๆสักหน่อย โอ้ยหอม หอมเครื่องเคียงเลยพี่น้อง เปรี้ยวอลังการงานสร้างเลยยายว่า คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง อืมหอม หอมทะลุจอเลยนะคะ มันคงสิสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่ามันหดแล้ว สุกแล้วยายก็จะเอาใส่ แวบเรียบร้อย คลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง เพราะว่ายายปรุงเรียบร้อยแล้วคลุกเข้าให้เข้ากัน อืม ยังก็จะเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง สุดยอดเลย ยำผ้าขี้ริ้วนะคะเมนูนี้ ชิมก่อนพี่น้อง ปากขาดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ยที่นี่ เราก็จะใส่จานเลยนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์เด้อพี่น้องพี่น้องมากินข้าวกับยายมีหยังสู่กินมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มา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 กินข้าวนำกันพี่น้อง มีแกงจืดแล้วก็ ตำบักทั่ว แล้วก็ ยำผ้าขี้ริ้ว พี่น้องยำผ้าขี้ริ้วเมนูเด็ดนะคะพี่น้อง แซ่บๆได้ค่ะมื้อนี้ แล้วก็มีข้าวสวยนะเป็นนางเอกกินข้าวสวยนะคะวันนี้ ผักก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง มีถั่วมีผักกาดมีต้นหอมชีฝรั่งนี่แหละพี่น้อง ตำบักถั่วแกงจืดพี่น้องยำผ้าขี้ริ้ว มามาพี่น้องมากินนำกัน กินข้าวนำยายทิพย์เด้อมื้อนี้แซ่บๆพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะคะด้วยกันนะคะวันนี้นะคะ อืม ขาดไม่ได้มันตำบักถั่วนี่แหละพี่น้อง ยำผักขี้ริ้วพี่น้อง เมนูเด็ดนะคะยำผักขี้ริ้วยายต้มสุกแล้วพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นอันนั้น ยำดิบได้ยำสุก แซ่บพี่น้อง อย่างนี้เลยหอมทะลุจอเลย หอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นเนี่ยพี่น้องธรรมดาเนี่ย แบบบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง แซ่บง่ายๆสไตล์ยายทิพย์พี่น้อง แกงจืด พอเด็ดสดน้ำพี่น้อง มีช้อนกลางเอากินผู้เดียว มีคนกินน้ำ แซ่บคือเก่ากินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง ให้เบิ่งอีกก่อน ยำผ้าขี้ริ้ว ยำผ้าขี้ริ้วแซ่บๆเมนูเด็ดนะคะพี่น้อง ตำบักทั่วกับเมนูเด็ดคือกันย่ายมัก ขาดไม่ได้ตำบักทั่วตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบอลทุกแก่ล่ะพี่ๆน้องๆทั้งหลาย ทั้งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องมากินข้าวนำยายทิพย์ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง สุดยอดจริงๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก็น้องพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ